สวัสดีครับผมวันนี้ผมมี ED49 ของเพิ่งเข้ามาเมื่อตอนก่อนสงกรานต์นี่เองแล้วก็ได้สีดำมาด้วยสีดำผมจะสั่งมาเป็นพิเศษเลยนะครับผมสวยมากตัวนี้สำหรับคนที่มีงบน้อยๆหากีตาร์เป็นทรง Gibson เอาไว้เล่นสวยตัวนี้น่าเล่นมากแล้วก็เสียงถือว่าใช้ได้เลยดีดีเลยที่ราคาขนาดนี้คุณภาพเสียงขนาดนี้ถือว่าดีมากเลยเดี๋ยวให้ดูงานก่อนสวยมากจริงๆมันมีหลายสีนะแต่อันนี้ present สีดำจริงๆตัวนี้ผมกำลัง set up แล้วก็ส่งให้ลูกค้า เลยเอามาทำรีวิวให้เลย ตัวนี้เป็นทรง น้ำเต้านะครับผมเป็นทรงคล้ายๆ Gibson J200 แล้วก็มี ภาคไฟฟ้าของ Fishman เล็กมีตัวตั้งสายให้ในตัวพร้อมสวยมากมีทั้งตัวเต็มแล้วก็ตัวเว้านะครับนี่ ลูกบิดวินเทจ คอเรื่องคอค่อนข้างจะเล็กนะครับผมตัวนี้แล้วก็ touching ผมจะแต่งไว้ให้เรียบร้อยหมดเลยสายต่ำๆเอาไว้เล่นแบบสบายมือกันเลยคุณภาพเสียงออกมาคล้ายๆ ถ้าคนเคยเล่นจัมโบ้อาจจะรู้จักกันดีว่าคุณภาพเสียงเป็นยังไงใสๆนุ่มๆน่าเล่นมาก อย่างเงี้ย ตัวนี้อยู่ที่ราคา 3,700 บาท มีกระเป๋าให้ มี pick ให้ มีสายแจ็คให้ครบหมดเลย แล้วก็ set up ให้เรียบร้อย การ set up อ่ะ เราต้องดูให้ดีๆนะครับผม บางร้าน ถ้าเจอบางร้านที่ทำไม่เป็น ต่อให้ set up มาคุณก็เล่นไม่ได้ สายต่ำแต่ fret บอดหมดเลยก็มี การ set up ไม่ได้แค่ปรับ touching ลงอย่างเดียวนะ มันต้องมาไล่ fret ด้วยนะครับผมทั้งคอ ตัวนี้ถือว่าใช้ได้เลย 3,700 ราคานี้ผมให้สำหรับคนที่พร้อมโอน ถ้าเกิดว่าเก็บปลายทางบวกเพิ่มอีกแค่150 บาท ถ้าใครไม่สะดวกยังไงก็เข้ามาที่บ้านก็ได้หรือถ้าเกิดว่าใครไม่สะดวกโอนก็จ่ายปลายทางทีเดียวก็ได้ ปลายทางผมอยากให้มัดจำสัก150ก็ยังดีเพราะว่ากันเกรียนมันสั่งของเยอะมากสั่งแล้วก็ไม่รับของอะไรประมาณเนี้ยแต่ถ้าใครไม่สะดวกมัดจำก็ไม่เป็นไรไม่ว่ากันร้านอยู่ที่ท่าอิฐ18นะครับผมสนใจเข้ามาที่ร้านก็ได้นะครับผมกีตาร์สวยมากตัวเนี้ยแล้วก็เฉพาะสีดำนะมีจำนวนจำกัด แล้วก็ถ้าเป็นสีอื่นพวกสีไม้สีเชอรี่ก็มีของแต่ยกเว้นสีดำสีดำจะมีจำกัดจำนวนหน่อย สวยมากแล้วก็เป็นสินค้าที่ขายดีมากอันนี้ของเข้ามาตั้งแต่ก่อนสงกรานต์นะตอนนี้ก็เหลือ น่าจะเหลือพอประมาณอยู่นะประมาณลังสองลังได้อยู่เฉพาะสีดำนะโอเคสนใจทักแชทสั่งซื้อกันได้เลยคุ้มค่ามากแล้วก็คุณภาพเสียงถือว่าดีมากเลย โอเคสนใจทักแชทสั่งซื้อกันได้เลยคุ้มตัวเนี้ยสวยด้วย